ตรงนี้ ตรงนี้เป็นบริเวณเป็นบริเวณจอดรถของตลาดน้ำอยุธยานะ ตรง ก่อนถึงตลาดน้ำอยุธยาจะมี ลานจอดรถเอกชนนะก็จะติดป้ายจอดรถจอดรถจอดรถใครมาเที่ยวไม่ ไม่รู้คือไม่รู้ก็เข้าไปจอดก็จะเสียตังค์นะ อ่าจริงๆแล้วก็คือเราก็ขับเลยเข้ามาจะมีเห็นมีป้ายลานจอดรถฟรีอยู่ของตลาดเราก็เข้ามาจอดได้เลย อ่า ตอนที่ขับรถเลยมาเข้ามาจอดใน ในตลาดที่เป็นลานจอดรถฟรีนี่ก็จะเห็นปฏิกิริยา เหมือนกันนะอืม กิริยาคนเรียกให้ไปจอดรถของเอกชน ไม่เป็นไรเราไม่สนใจ อืม จอดขับรถเลยเข้ามาเลยผ่านเข้ามาเลยนะ ก็จะถึงลานจอดรถฟรีมันจะมีเขาจะเขียนป้ายไว้ขนาดใหญ่ไว้ อ่า เราเข้ามาจอดลองจอดเข้ามาจอดดูก่อนถ้ามัน อ่าไม่ว่างก็ค่อยเข้าไปจอดในตลาด อ่าในลานจอดรถของเอกชน นะเริ่มเห็นร้านอาหารแล้ว ข้างทาง นี่ก็มีร้านอาหารอร่อยอโยธยา อ่า เนี่ยก็จะมีเสียงเสียงเรียกเข้าทางขวาเข้าทางซ้ายเสียงเรียกทางขวาเข้าทางซ้ายใครไม่รู้ทันก็เข้าไปจอด ทั้งที่มีที่จอดรถฟรีอยู่ข้างในอืมพอเข้าไปจอดก็เสียตังค์เลย เนี่ยมันจะมีป้ายอยู่เนี่ยเห็นไหม ลานจอดรถฟรี ของตลาดน้ำอยุธยาอยู่ตรงนี้เขามีป้ายไว้ให้แล้ว อ่า เนี่ยได้ยินไหมเนี่ยมีคนโบกเนี่ย มีคนโบกดัก ให้เข้าไปเรียกให้เรียกเข้าไปจอดในลานของเอกชน อืม นี่เห็นแล้ว นี่ตลาดน้ำ อืม อ๋อตรงนี้เป็นปางช้าง ที่ติดกันจะมีปางช้างอยู่ติดกันเลย อืม นี่ปางช้าง อ่ะเราเข้าไปในตลาดน้ำก่อน
แต่นี่ชอบนะมันเหมือนทุเรียนจริงๆรักรักความร้านมันเหมือนทุเรียนจริงๆตั้งแต่กิน พี่แอมคะถ้าบอกเขาว่าเขาแบบว่า
โอ้
เดือน
ฝรั่งเข้าเสียสองร้อย
นั่งเรือชมทิวทัศน์รอบตลาดน้ำก่อนได้นะคะ
อ๋อเขามีเรือ มีเรือให้นั่ง
เขาก็นั่งกันร้านไม่อะไร เรือให้วนหนึ่งรอบ ก็มาส่งตรงนี้
อ่า
แก๊งอื่นไปไหน
เดี๋ยวเรือจบรอบก็มา
อ๋อนั่งเรือยี่สิบบาทเอ้ยนั่งเรือผู้ใหญ่สามสิบเด็กยี่สิบ
ใบละหนึ่งร้อยบาทค่ะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูตอนโตได้นะคะขอบคุณค่ะ
ผมไม่ได้มาพี่ไม่ได้มา
อย่างเงี้ยชอบที่มีอย่างเงี้ยเราไม่ต้องถ่ายเอง ออกไปด้วย
เนี่ยเรือ ท่องเที่ยว
มันเหม็นเหรอ
เคบับ อ๋อเขามีเขาบังคับนึงได้นะ นี่บังคับ ให้เดินจากตรงนี้ไป เดินรอบ เดินรอบเดินรอบเดินรอบ อ่าแล้วก็มาออก ออกทางนี้ อืมเรามาจากทางนี้ แล้วก็ถูกบังคับให้เดิน ขึ้นสะพาน เนี่ยเขาจะมีที่กั้น มีที่กั้นให้เข้า ไม่เห็นต่างชาติเลยเนาะเพราะว่าเขาเก็บ เก็บค่าเข้าสองร้อยอะคนต่างชาติ
นะครับมีมารดาเป็นชาวไทยชื่อแม่นางนกเอี้ยงครับ
ข้าวเกรียบ
ได้ถูก นะครับพระยาจักรีนะครับ ชุบเลี้ยงเติบโตขึ้นมาในวงราชการของกรุงศรีอยุธยาครับ และนี่คือยายสินหรือพญาเหล็กหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งมาแล้ว อาวุธที่จะใช้ในการแสดงเป็นอาวุธจริงทั้งหมดนะครับน้องๆหนูๆห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดผู้ปกครองควรแนะนำกันด้วย
น่าจะมีการแสดง
และ
อยู่ตรงนู้น
ไม่มีผักระบบ แล้วบอกแล้วบอกพวกมัน
ไม่ได้ขายแยกอันนี้สี่ร้อยผ้าฝ้าย ถ้าเป็นผ้าอย่างนี้สามร้อยห้าสิบแต่ว่ามีผ้าอย่างนี้ที่เป็นกระโปรงแยก
เออ เอาปรบมือดังๆสักครั้งครับเอา
แต่ผ้าฝ้ายไม่
เออแล้วดูที่อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เออ เออเดี๋ยวรู้ เขาจะสำแดงอะไร เสียเลย
ขนมบ้าบิน ลูกชิ้นย่างหมูย่าง อิสลาม
ใจใหญ่ใจป้ำ ใจปั้มกลัวเสียฟอร์ม
ขนมปังเกลือพวกขนมปัง ทาไข่
เอานี่นี่นี่พี่น้องชาวไทยที่เคารพครับไหนๆเราก็
นมเนย
เฮ้ฟังครับฟังไหนๆเราก็โห่มันมามากมายแล้ว แต่ครั้งนี้เราจะตบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับความเป็นลูกผู้ชายของมันเลยแล้ว เออและหลังจากนี้จะไม่มีเสียงนี้ให้มันอีก
บรรยากาศดีมากเลย
และเสียงปรบมือดังๆให้กับพญาเหล็กของเราเลยแล้ว
เหมาะที่จะมานั่ง
สองมือกูจะปราบอาด้วยเลือด กูจะเชือดศัตรูมิรู้หนี ให้ลือชาปรากฏทั่วปัตตภีว่าหัวกูยอมพลีเพื่อแผ่นดินเอาปรบมืออีกครั้งนะ
เสียงมาจากทางโน้น มีการแสดงด้วยนะ
อาวุธโบราณในการก่อน ร่วมกันย้อนรำลึกใจฝึกฝน ประกอบทุกเล่มเข้มอดทนบรรพชนให้ลูกหลานสืบสานแทน
โอ้ ขอบคุณครับ
ชิมก่อนได้นะคะ เป็นเอ็นนมสดนะคะ
ตาต่อตาฟันต่อฟันมั่นหมายจิตมิ่งหมายมิดชิดศัตรูแล้วกูเอ๋ยจากนี้ไปจะต้องสู้ให้รู้เลยว่ากูเคยร่วงจากมาขอบจาครับอย่างห่างหายให้กำลังใจปรบมือดังๆมา
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ส่งไปถึงพี่น้อง
อืมตรงนี้บริเวณร้านอาหาร ร้านอาหารเพียบเลย
ที่แห่งองค์พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับปกป้องคุ้มครอง
ที่เราเดินมาจากทางนี้
นะครับพี่น้องชาวไทยและลูกหลาน
นี่ผัดไทย ห่อหมกทะเลย่าง นี่ตามสั่งข้าวมันไก่
เก็บแล้วเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ นี่พวกก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ได้เลยนะคะ
ถั่วกระจก ลูกชิ้นย่าง ทอดมัน
คนที่สั่งแบ่งปันน้อยร่วมแบ่งปันได้นะคะ
นี่พวกอาหารอีสาน ก็มี ราคาแปดสิบเจ็ดสิบ หมูเต้ร้อยยี่สิบ เมี่ยงปลาสองร้อยแปดสิบข้าวผัดปูก็มีลวกจิ้ม ลวกจิ้ม
ได้นะคะ
เนี่ยเขามีการแสดงอยู่ตรงโน้น
โอ้ และมึงอ่ะ
นี่กุ้งย่างกุ้งเผา นี่โลสี่ร้อยยี่สิบโลสองร้อยยี่สิบ ก๋วยเตี๋ยว หมูเต๊ะ กุ้งเผา ปลาเผา
มาลองชิมไวน์ด้วยกันกับสักแก้วได้นะคะไวน์ผลไม้
ขนมหม้อแกงหม้อละสี่สิบสามหม้อร้อย ก๋วยเตี๋ยวเรือติดแอร์ นะก๋วยเตี๋ยวเรือติดแอร์ ทอดมันปลากาย ขนม โอ้ย ตกใจ <laughs> ขนมเบื้องสด โตเกียวกรอบไอ้ โรตีกรอบ
ผมไม่ถ่ายรูป
สถานีบ้าบิน สถานีบ้าบิน
ดูได้นะจ๊ะของเล่นของฝาก gift shop ค่ะ
นี่เมี่ยงคำไม้ละยี่สิบ
และชมได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวยด้านใน
นี่
อ่ะลงหนูเป็นสี่ถุงไหมล่ะหกสี่ยี่สิบสี่สอง
แล้วจะเอาอะไรไปฝากเขาอ่ะ มะม่วง เออเขาเวลาเขาทำงานหนุบแอบหนุบแอบเขาอยากว่าถุงป่ะถุงละเท่าไหร่คะ
ถุงละหกสิบ
ซื้อเยอะหนูซื้อสิบถุงก็หกร้อย
อ่าซื้อถ้าซื้อสิบ
ด้านด้านซ้ายขายไอศครีม
หมดแล้วไม่มีแล้ว เหลือห้าห้าบาท เข้ามาดูได้ค่ะ จับผ้าได้เลย
แถวนี้ขายของฝาก อืม
จับไปเล่นนะผม
ลุง คนรู้จะให้กินเลย เอ้ย ถือไว้ ลงไปหน่อยดิลงไปหน่อย เออให้มันใกล้ๆกับตัวมัน
อืมสิ้นสุดทางแล้วทางออก